สวัสดีครับ โอ้โห อบอุ่นมาก ๆ เลยนะฮะ สวัสดีแฟน ๆ ทุกคนนะครับ นี่เราก็หน้ามากันเก่งมากนะเออ ที่อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผมวันนี้นะครับผมแบงค์อนุสิทธิ์แสงนินวลครับรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาเจอกับแฟน ๆ ทุกคนนะครับ พร้อมกันนั้นนะฮะเราก็มีรอบพิเศษนะครับ Fan Screening สำหรับภาพยนตร์เรื่อง สลิธโปรเจกต์ล่าด้วยนะครับผมซึ่งทาง SF นะฮะ SFX เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับผมก็จัดรอบพิเศษให้กับแฟนๆทุกคนเลย จะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่แถวนี้นะฮะเดินอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับสามารถแวะมากันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีนักแสดงขึ้นมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เข้าใจวันนี้วันหยุดเนาะบางคนอาจจะแบบไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่นะครับ แต่ว่าอย่าลืมฝากเรื่องสลิธโปรเจกต์ล่าด้วย สามารถที่จะมาจองตั๋วแล้วก็ดูในวันอื่นๆได้เลยนะครับผมอะสำหรับเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นผลงานของสองผู้กำกับนะครับนั่นก็คือพี่ปี๊ดปัญจพงศ์นะครับแล้วก็พี่ยุ่นสุภวิทย์นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นแล้วก็โรแมนติกด้วยนำแสดงโดยนะครับน้องลุกน้องมุกดานะครับผมแล้วก็ยังมีคูเปอร์และปอยด้วย รวมถึงน้องพีทด้วยอ่าต้องบอกว่าสามหนุ่มนะฮะสนุกสนานมากๆ คือเขามีมุกเยอะมากนะครับผม แล้วก็คือเรื่องเนี้ยบางคนเนี่ยเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับการเล่นภาพยนตร์นั่นเองนะครับ ก็ยังไงแฟนๆนะฮะตอนนี้ใครเดินอยู่แถวห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับแวะมาเจอกันได้นะครับผมที่ด้านหน้าโรงภาพยนตร์ SFX Cinema เซ็นทรัลพระรามเก้านั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอยากจะเจอกับน้องๆแล้วนะครับผมอาทีมงานน้องๆพร้อมแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น พร้อมจะเจอพวกเขาหรือยังครับ ไม่ได้ยินเลยขออีกหนึ่งรอบขอดังกว่านี้พี่เราสัญญากันแล้ว พร้อมจะเจอพวกเขาหรือยังครับ เอาให้ดังถึงด้านหลังเลย พร้อมจะเจอหรือยังครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องพีคพิวพลคูเปอร์พัทรสิทธิ์และปอยกฤษณพร
สวัสดีอีกรอบครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เหมือนเราเพิ่งเจอกัน
เราเพิ่งเจอกันครับ
เออ นะฮะอะคนอื่นนะครับผมให้แต่ละคนแนะนำตัวกันก่อน แล้วก็วันนี้รับบทเป็นเรื่องอะไร ในภาพยนตร์สลิธโปรเจกต์ล่าครับ พี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ พีคนะครับ รับบทเป็นดรเอสครับผม
เย้
สวัสดีครับเฟรมครับรับบทเป็นคูเปอร์ครับ
เออสลับกันเลยเหรอ
สลับกันไปเลย
เออ นะฮะคูเปอร์รับบทเป็นเฟรมนั่นเอง
สวัสดีครับปอยครับรับบทเป็นพีทนะคะ
เย้ นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นภาพยนตร์จาก Five Star นะครับแอคชั่นโรแมนติกซึ่งจริงๆเราเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของบางคนตรงนี้ด้วย ก่อนอื่นนะครับให้แต่ละคนพูดถึงตัวละครตัวเองดีกว่า เพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีคนที่เดินห้างอยู่บางคนอาจจะยังไม่เคยดู หรือว่ายังไม่รู้ว่า สลิธโปรเจกต์ล่าคืออะไร แล้วก็น้องๆแต่ละคนเนี่ยคือมีบทบาทอะไรในภาพยนตร์ครับ
ครับผมก็พวกเราเนี่ยเป็นเหมือนแก๊งเพื่อนเนาะที่มารวมทีมกันเพื่อที่จะทำกิจกรรมบางอย่าง โอเคใครได้ดูแล้วก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยเหมือนโลกในอนาคตเนี่ยเป็นโลกที่เหมือนได้เจอกับวิกฤตรอบด้านเลยทั้งมลภาวะทางอากาศหรืออะไรหลาย
ครับ อ่า
ๆ อย่าง ซึ่งทุกๆคนต้องเอาตัวรอดอืมแล้วก็จะไปควบคู่กับอีกตำนานหนึ่งเนาะเป็นตำนานของช่วยกันพูดไหมล่ะ
ของสลีป
ไม่คุณเป็นด็อกเตอร์ไงคุณต้องเข้าใจเรื่องราว
โดนแกล้งอีกแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแบ่งแบ่งกัน
อ่าแล้วเราด็อกเตอร์เอสมีบทบาทอะไรกับกับเรื่องนี้ฮะ
ก็ผมเหมือนเป็นผมผมเหมือนเป็นเป็นมือขวาของทีมแล้วกัน
ไม่มี
อ๋อ
เป็นเหมือนมันสมองของทีมที่ทุกๆคนเนี่ย ถ้าต้องการจะแก้ปัญหาอะไรหรือมีปัญหาอะไรต้องเข้ามาถามเราก่อน
ครับ โอ้ย
เราเป็นคนฉลาดนะครับพูดจริง
คูเปอร์ครับ คิดยังไงบ้างเขาบอกเขาเป็นมันสมองของทีม
ใช่ครับ
ๆใช่ คุณเป็นอะไร
ใช่เลย
ใช่ในเรื่องเขาเป็นมันสมองทีม
แล้วคุณต้องฟังผมจริงไหมล่ะ
ใช่ แต่เขาก็ไม่มีแขนมีขา
ฮะ
ครับ
ครับ
อ่าโอเคนี่นี่คือเรื่องราวนะครับผม
ครับผม
อะไรนะลูก เลิกโอเคคูเปอร์ล่ะแล้วบทเป็นเฟรมคือเป็นยังไงบ้างตัวละครนี้
ครับ เฟรมเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่จะค่อนข้างแบบ energy ล้นมีค่ะมีมีความแบบสนุกสนาน มีความดีดอยู่ในตัว
ครับ
ด้วย mood ของภาพยนตร์เรื่องเนี้ยจะค่อนข้างค่อนข้างดูไปในทางแบบ dark ในในโลก dystopia ที่มันค่อนข้างแบบดูหดหู่หน่อยแต่เฟรมเนี่ยจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสุขและสนุกสนานกับตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเฟรมเนี่ยเลยเป็นแอบเป็นศูนย์รวมเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆเครียดหรือแบบอยากไร้สาระไม่อยากคิดอะไรเยอะก็จะมาอยู่กับเฟรม
อ่า
ประมาณนี้
แล้วจริง
มีคนอยากไร้สาระด้วยเหรอ
เรา
ครับ บางทีบางที
ครับ
ไม่แล้วคือเฟรมคือเป็นคนที่แบบต้อง action ต้องบู๊
อ่า
ด้วยไหมใช่ไหม
ใช่ผมก็บูนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
บูกันหลายคนใช่ครับ
อ่าแล้วฝึกคิวบู๊นานไหมครับ หรือว่าต้องไปแบบไปเรียนอะไรมาบ้าง
มีเรามีมีไปซักซ้อมการมีไปแบบไปลงคิวบูจริงๆครับ
อ่า
เพื่อแบบให้ให้มันเข้าร่องเข้ารอยมากที่สุด การถือปืนการจับปืนอะไรเงี้ยเรามีการซ้อมกันหมดเลยครับ
อืมครับผม อ่ะ สุดท้ายน้องปอยครับ
ครับก็สำหรับปอยที่รับบทเป็นพีทนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ อันนี้คือสายเป็น feel แบบฉลาดมันสมอง
มันสมองเออ
อันนี้เป็นสายแบบ energy เยอะๆสำหรับตัวปอยเนี่ยก็คือเป็นสายให้กำลังใจ
ครับ โอ้
นี่
แบ่ง character ชัดเจนเลยครับสามคนก็ของปอย
สาย support เออ
ใช่เป็นสาย support แบบว่าตามเพื่อนนะครับ
ครับ
อะไรก็ได้เพื่อนพูดอะไรเราก็ว่าดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วคือตัวละครในเรื่องคือเป็นคนจีนด้วยไหมใช่ไหมที่บอกเป็นยังไงบ้างครับ character นี้
ใช่ครับเป็น คนจีน ก็เป็น character เหมือนที่ปอยพูดไปตอนแรกเลยครับ แต่แค่เป็นคนจีนมาอยู่ในกลุ่มนี้เฉยแต่คือไม่ได้แบ่งแยกกันเลยนะครับทุกคนเป็นทีมเดียวกันหมดเลย
อ่า
สรุปก็คือครับเป็นคนจีน
เป็นคนจีน ไม่เรายากไหมอ่ะแบบว่ายากไหมกับการรับบทที่บอกว่าเราต้องเป็นคนจีนต้องพูดภาษาจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยยากไหมเอ่ย
ก็ต้องบอกตรงว่ายากครับยากยากจริงๆก็แต่ว่ามันผ่านมาได้เนาะก็คืออยากจะบอกว่าตัวเองแบบเอ้ยเก่งขึ้นแล้วนะตอนนี้
ครับ อืม เออ นะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้หลายๆท่านก็น่าจะดูกันมาแล้วนะครับ บางท่านนี่ก็ห้ารอบบ้างสามรอบบ้าง รอบแรกบ้าง แต่ว่าใครนะครับยังไม่ได้ดูฝากด้วยเนาะสำหรับ SLYTH โปรเจกต์ล่านะครับ
ฝากด้วยครับ
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นโรแมนติกนะครับ จากค่าย Five Star นั่นเองนะครับผมทีนี้หนุ่มๆทั้ง 3 คนมารวมกันตรงนี้แล้ว อยากให้เมาท์ดีกว่า เมาท์สักเล็กน้อยถึงแบบว่าบรรยากาศในการถ่ายทำมีอะไรที่แบบว่าเด็ดๆบ้างหรือมีซีนไหนที่รู้สึกว่าหุยซีนเนี้ยพี่แต่เอาไม่ spoil นะแต่เอาเป็นแบบว่าซีนที่แบบยากมาก คือเล่นยากมากเลย
ยากมากเหรอครับ
อื
อืม
ม
ก็เออ
ไม่มีเราเก่ง
ก็นิดนึงแต่ไม่อยากพูดออกสื่อเท่าไหร่
เออแบบซีน love love scene อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
พูดเล่นพูด เล่น ของผมอาจจะเป็นดราม่าซีน
เอ้ย
เพราะว่าเหมือนผมผมจะเป็นก็เกือบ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 ผมผมจะเป็นเหมือนคนที่อาจจะไม่ได้สมหวังในความรักมากเออในเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น
อ่า อ่า
แอคชั่นแล้วก็มีความ romance ด้วยเนาะ
ครับ
มันก็จะมีแบบเอ่อความสัมพันธ์ของตัวละครที่เฮ้ยเราแอบชอบเขา แต่ว่าสุดท้ายเขาคิดกับเราแค่เพื่อนอะไรประมาณนี้
โอ้
ก็อาจจะอาจจะต้องมีมีซีนที่ดราม่านิดหน่อย
ย อ่า
อะไรประมาณนี้
แต่ว่าแอบชอบใครและเขาคนนั้นเนี่ยคิดกับเป็นแค่เพื่อนยังไงให้ไปรอดูในภาพยนตร์อ่า
ครับ ใช่ครับ อาจอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
คนนี้หรือเปล่า
เฮ้ย หรืออาจจะเป็นมุกดากับลุกก็ได้
อ่าได้หรือเป็นวันเดอร์เฟรมหรือเปล่า
เราต้อง หรือเป็น monster
อาจจะเป็นอ่ะผมอาจจะแอบชอบสลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ ได้เหมือนกัน
โอ้ย ไม่แต่ถ้าเป็นพี่อะต้องสมหวังไง อ่า อันนี้เขาไม่สมหวังไงเออ โอ้อ่ะคูเปอร์ล่ะครับผมเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ซีนซีนไหนซีนไหน
บรรยากาศหรือว่าซีนไหนที่ยากที่สุด หรือรู้สึกว่าซีนไหนที่เราชอบที่สุด
เอาจริงชอบเกือบหมดเลย เพราะคือเราเรารู้สึกว่าอีแต่ละซีนอะเราเราถ่ายเราเล่นกันด้วยแบบความสุขจริง
อืม
ๆ มันสนุกจริง ๆ ในบรรยากาศในการถ่ายทำทุกอย่างเราเลยแบบ
ครับ
happy happy นอกเหนือจากการถ่ายไปยันอาหารกองผู้กำกับ
อ่า
ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับมัน happy ไปหมดเลย
ไม่ค่อยเครียดเนาะ
ไม่เครียดสนุกสนุกมากครับแม้แต่ซีนดราม่าก็ยังหัวเราะกันได้
ครับ อืม แล้ว love scene มีไหม
ครับ
love scene มีไหม
ไม่มีครับหรือเปล่า
ไม่มี อุ้ย นี่พูดเหมือนแบบว่าไม่เคยยังไม่ได้ดูนะ
ทุกคนก็เพิ่งดูกันมาไม่ใช่เหรอ
หลายๆคนก็ได้ดู
เออ
อ๋อมีบางคนยังไม่ดู
แล้วในนี้ในนี้
บางคนยัง
ใช่
มีบางคนยังไม่ได้ดู
ไม่ดู
ครับผมก็เอาเป็นว่าคือชอบทุกอย่างเลย
ชอบชอบหมดเลยครับ แล้วก็มันคือผมจะบอกจะเห็นในมุมมองของความเป็นมิตรภาพ
อืม
ในพอเป็นซีนที่มันมีการอยู่รวมกันของกลุ่มเพื่อนในทีม The Secret เนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกชอบ เพราะเรารู้สึกว่ามันคือความเป็นมิตรภาพจริงๆ
อ่า ครับผม
ครับ
อืมอ่าน้องปอนล่ะครับ
ครับก็สำหรับปอยซีนไหนที่รู้สึกตื่นเต้นที่สุดใช่ไหมพี่ก็ขอพูดถึงซีนที่เข้าคู่กับพี่เปอร์แล้วกัน
ครับ
แต่ว่าคราวนี้มันไม่ได้เข้าคู่เหมือนปกติที่เราเข้ามานะครับก็มันเป็นการสื่อสารกันด้วยอีกภาษาหนึ่ง
อ่า นึกว่าเข้าขี้
อ่ะ
อ่าต่อต่อต่อ
ก็เลยจะแบบรู้สึกตื่นเต้นหน่อยเพราะว่าเราต่อ dialogue เป็นแบบปอยส่งเป็นภาษาจีนพี่เปอร์ก็จะแบบก็พูดภาษาจีนเป็นบางคำด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยจะแบบรู้สึกตื่นเต้นหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวปอยปอยลองโชว์หน่อย เพราะวันนี้มีมีแฟนคลับชาวจีนด้วย
ว้า
จงโก粉丝
ไอ้ยะ
ทีมเขาเปิดให้แล้ว เอาสักนิด
say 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 something in in จงจงกัว
หนึ่ง
你好，你好，认识你很高兴啊，你好。
เอ้ย โอเคครับ
เธอแค่ดีข้าวเหรอ
แค่นี้เลยครับพี่
บอกรักเขาหน่อยอ่ะ
我爱你
อ่าแล้วบอกรักทุกคนนะ
我爱你们
อ่าได้อยู่ได้อยู่
มีชาวชาวเวียดนามมาด้วย
新桥
อ่าเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกดี ชาวฝรั่งเศสมาด้วย
ฝรั่งเศสมาด้วย
ชู
เอาเป็นว่าก็คือชอบทุกอย่างเหมือนกันถูกไหมแต่ว่าก็ท้าทายในเรื่องของการที่ต้องพูดภาษาจีนแล้วก็ชอบซีนที่เล่นกับคูเปอร์
ใช่
อ่าก็คือจริงๆเขาเล่นกันมาหลายเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอคู่เนี้ย
แต่ว่าอันนี้เป็นภาษาจีนไงพี่
เออ อ่า
ก็เลยจะแบบมีความแปลกใหม่
แล้วเป็นอีกอีก character ใหม่ ๆ ในบทรูปแบบใหม่ ๆ หนังแนวใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมก็เอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับยังไงต้องรีบไปดูเลย ทีนี้วันนี้ครับผมเรายังมีของรางวัล
อ่า
มาแจกอีกแล้วจ้าอ้าวเป็นเป็นเสื้อใช่ไหม
อ่าเป็นเสื้อเป็นเสื้อ
เป็นเสื้อ เป็นเสื้อตัวนี้เลยไม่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 ใช่ตัวนี้ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้
เสื้อแบบนี้ครับ
เอามาแลกเอามาแลก
น่าสนใจเลย
เอามาแลกกับผม
ถอดได้แต่ว่าเท่าไหร่ดี เออ
เอ้ ย
เอาเป็นว่าเรามีเสื้อทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมมาแจกแต่ว่ารอบเนี้ย
ครับ
เราจะไม่ให้ถามคำถามเออไม่ไม่ถามความรู้สึก แต่จะถามเป็นคำถาม
เออ
เออ ให้แฟนๆได้ตอบนะครับ ถ้าตอบถูกก็รับเสื้อไปเลย
อ๋อ เราถาม
นะ
เราถามใช่ไหมฮะ
คำถามครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์ถามคำถามแรกก่อน
ครับ
แล้วก็ 2 3 4 ให้น้องๆถาม
โอเคครับ
ให้คิดคนละหนึ่งคำถาม เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในหนังก็ได้ หรือว่าเรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากถาม แล้วคุณรู้คำตอบคนเดียวด้วยนะ โอเค นะ มาที่ มันเริ่มมองรอบๆแล้วอะมันคงมันอาจจะถามว่าจอข้างหลังสีอะไร อะไรแบบนี้ อะคำถามแรกนะครับผมคำถามนี้ง่ายมากๆนะครับ ใครที่ดูแล้วน่าจะรู้แน่นอนนะครับคำถามคือสลิธเนี่ยมีสีอะไรบ้างอย่าเพิ่งพูดนะอย่าอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวให้ยกพร้อมกันนะ สลิธมีสีอะไรบ้าง
สีชมพูสีชมพู
ตัว monster ในเรื่องเนี่ยมีสีอะไรบ้างครับ
สีชมพู
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา โอ้ย อะ คุณพี่ต้องให้แล้วแหละ ทีมงานมีมีไมค์
คุณคุณน้องเดี๋ยวคุณน้อง
พี่ก็โอ้ยตอบมาได้เลยตะโกนมาได้เลยคุณพี่ สีดำสีขาว ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถูกถูกต้องครับแสดงความยินดีด้วยนะ ได้เสื้อใคร
ไม่ใช่พีคครับไม่ใช่พีคครับ
เสื้อใหม่
บอกเลย
เสื้อใหม่ เสื้อใหม่ มีไซส์ไหม มีให้ทุกไซส์แน่นอน เออ อะ คนต่อไปครับ เดี๋ยวให้น้องพีคถามดีกว่า ขอคำถามเลย
เออแมวแมว
พีคเล่นเป็นตัวละครชื่ออะไร ไม่เอาง่ายไป
ง่ายไปง่ายไป
เอ อ
โอ้โห ผมยังไม่รู้เลย
หนังมีความยาวทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ผมขอถามว่า อ่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอายาก
ยากไปยากไป
มีใครถ้าคิดออกแล้วพูดก่อนได้นะ
โอ้โห
ผมยังคิดไม่ออกเลย
อย่ายอมนะพี่
ผมขอคิดแป๊บหนึ่งได้ไหม
ครู อ่าคูเปอร์คูเปอร์คิดออกไหม
ครับ ตอนแรกคิดออกตอนนี้ลืมแล้ว
อ่างั้นพี่แบงค์ถามให้คำถามหนึ่งให้น้องๆคิดก่อน อันนี้น้องๆต้องช่วยเฉลยนะ
ครับ
แต่ว่าพี่คิดออกเมื่อสักครู่ อะ SLYTHโปรเจกต์ล่า เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์วันที่เท่าไหร่ครับยัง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 นี่เธอให้พิธีกรถามไงก็จะถามง่ายๆหน่อย โอเคนะสามสองหนึ่งแล้วเดี๋ยวน้องๆช่วยดูเนาะสามสองหนึ่งมา คนไหนดี ด้านหลังเหรออ่าคุณพี่ตอบมาเลยครับห้าธันวาถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกต้องครับ เยี่ยมยอดเลย อ่าโอเค ได้ไปแล้วสองคนมาถึงคำถามที่สาม
ครับ
มีไหมนักแสดง
มีครับ มี
สี่อะมียัง
เอ่อ
อะพีคมาครับ
ผมอยากรู้ว่า สีผมของ S ครับ เป็นสีอะไร
อ่า
และและและมีกี่เส้น
โอ้โห ทุกคนมีคนเดียวที่รู้คำตอบนะ คือเขาเอง
ยังไม่รู้เลยมั้งนะ
ผมรู้นะ
อ่ะ พร้อมนะ เอาจริงนะ
พร้อมนะ
ดรเอสมีสีผมอะไรและมีผมทั้งหมดกี่เส้น พร้อมแล้วสามสองหนึ่งยกมือ คนที่เสื้อชมพูเลยครับ คุณน้องเสื้อชมพูเลย มา
ครับหนึ่งแสนเส้น ผมให้ถูกแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าผมย้อมผมแล้วผมมันบางลงร่วงเยอะ
แล้ว
ปกปกติอะครับ ประมาณแสนห้าอะไรเงี้ยครับ
อ่าสีเหลืองหนึ่งแสนเส้นถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ฉันชอบคำถามเธอมากแสดงความยินดีด้วยครับ อ่ะ คนที่สี่ครับผมคูเปอร์
มา
มีไหม
จะถามว่า สลิธโปรเจกต์ล่า ล่าอะไร
เออ น่าสนใจ
ขอห้าหาขอห้าหา
เดี๋ยวก่อน
ถ้าถ้าหาถูก
ถ้าบางทียกมือเนี่ยเรามองเรามองไม่ค่อยทัน
เออ ให้ทำอะไร
ตะโกนเลยตะโกนแข่งกัน
งั้นขอคนที่ กระโดด
ยังยังเดี๋ยวก่อน กระโดดยังไง กระโดดยังไง
ก็กระโดดเฉยๆ
กระโดดก่อนเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวนับ
นับแล้วเดี๋ยวจะให้กระโดดนะ
ได้
หนูหนูดูแลความปลอดภัยตัวเองด้วยนะครับ
สามสองหนึ่ง
เอ้ยได้เลยนะ
ไปเลย รีบมีสติถือว่ามีสติ
อ่าคุณพี่ด้านหลังครับผม สลิธโปรเจกต์ล่าล่าอะไร
โปรเจกต์ล่าล่า อะไร ล่าสลิด
เฮ้ย
ผิดครับ
อ้า
ล่า
ว บอกแล้วว่าเขาของมา เออ อ่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่
ทำอะไรดี
ฮะ
ทำอะไรดี ให้เขาทำอะไรดี
ทุกคนย่อก่อนมาแล้วลุกขึ้นมา สงสารข้อเข่า
ขอคนที่
ใส่อะไรสักอย่างสีอะไรไหม
ชูกระเป๋าตังค์ขึ้นมาครับ
ชูกระเป๋าตังค์ขึ้นมาครับชูกระเป๋าตังค์ขึ้นมา
เอาเลยเริ่มเลยเริ่ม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 นู่นนี่ครับ
คนไหนอีก
ล่า โอ้ยโอ้
ได้ไหม
ย
ได้ไหม
ฮะ ฮะอะไรนะ
อยากรู้คำตอบ
ก็ตอบคำถามคำถามโดนใจ
เอ่อคำตอบคือตามใจฉัน
เพราะสลิด ไม่เพราะสลิดเราเห็นอยู่แล้ว ในเรื่องว่าเราล่าใจของเธอล่าใจสลิดล่าใจอ่ามันเป็นการ ตามล่าหัวใจ
เพราะฉะนั้นถูกต้องครับ เย้ ได้เสื้อไปเลย ล่าใจเธอชอบมาก อะน้องปอยไม่ต้องกดดันครับคำถามสุดท้าย ทักทายนะครับทุกคนที่เพิ่งมานะครับ ผมสามารถนะฮะวันนี้เรามีรอบพิเศษนะครับ สลิธโปรเจกต์ล่าด้วยนะครับผมยังไงก็ใครยังไม่ได้ดูสามารถจองตั๋วแล้วไปดูที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับอะน้องปอยครับผมคำถามสักคำถามหนึ่ง
โอเคครับ ก็อยากจะถามว่าตัวละครพีทในเรื่องนะครับ ใส่กางเกงสีอะไร
โอ้ย
สองสี
สีเดียวกันสีเดียวกัน
สองสีตอบให้ครบตอบให้ครบ
สองสีเหรอ โอเค
กางเกง
กางเกงตัวละครครับเป็นสีอะไร
อ๋อ เอาละพี่ก็ไม่รู้นะ น้องบอยรู้คนเดียว เดี๋ยวให้ยกมือเนาะยกมือไหมหรือหรือหรือคูเปอร์มีไอเดียไหม
แล้วแต่เลยครับ หรือว่าปอยหันหน้าอย่างนี้ดีกว่าปุ๊บแล้วปอยหันปุ๊บสบตาใครคนนั้นเลย
โอ้ยงั้นเดี๋ยวไปยืนตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวไปยืนตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น
ถ้างั้นปอยต้องหมุนสักสิบรอบ แล้วปอยหันหน้าไปทางไหนก็คือทางนั้นโอเค
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงภาพยนตร์ไอเจ็ดเอ็กซ์ซีนีมาเซ็นทรัลพลาซาแกรนด์พระรามเก้า
อะเดี๋ยวให้น้องบอยหันหลังนะครับ เดี๋ยวผมนับสามสองหนึ่งน้องบอย ดูน้องเป็นใคร
ภาพยนตร์เรื่อง วองก้า
โอเค
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
สามสองหนึ่งมา
โรงภาพยนตร์ซิกม่าพร้อมเปิดให้บริการแล้วค่ะ
พี่เขาตกใจเลยค่ะ
โรงภาพยนตร์ซิกม่าจะอยู่ด้านซ้ายของท่าน
พี่ก็ตกใจกับบอกกล้าอยู่
และเพื่ออรรถรสในการ
ตกใจเลยอะ
ขออีกรอบหนึ่งดีกว่าอีกรอบหนึ่งนะครับ
รับชมภาพยนตร์อย่างสมบูรณ์แบบ ขอความกรุณาทุกท่าน
สาม
ต้องโดดเด่นนะไม่โดด
เชิญค่ะ
สอง
เด่นเขามองไม่เห็นนะ
หนึ่งคนไหนดิ
พี่คนนู้น
อ๋อ
คนนั้นเหรอ
ใช่พี่พี่เขาทำ
อ่
โดดเด่น
หัวใจอยู่เมื่อกี้
า
ให้โอกาสเขาอีกรอบ
รอบแก้ตัว
รอบนี้ต้องตอบถูก
รอบแก้ตัว
แก้ตัว
สู้เขา
น้องพีชใส่กางเกงสีอะไร
อ่ามา
ได้
บานเย็น
บานเย็น
บานเย็นก็คือชมพู ถูกต้องครับ
เย้ แสดงความยินดีด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็นห้าผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับเสื้อไปเลยอะเดี๋ยวก่อนที่น้องๆจะฝากผลงานกัน เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้น้องๆอ่าถ่ายภาพกับคนที่ได้รางวัลทั้งห้าท่านนะครับ ขอด้านหน้าเลยครับผมมาเลย นี่คุณพี่สุดสวยนะครับ สวยทุกคนเลยดีกว่านะฮะ วันนี้บรรยากาศอบอุ่นมาก ๆ นะครับผม แล้วก็เชิญชวนนะครับ ใครที่เดินห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ มาดูสลิธโปรเจกต์ล่าได้นะครับ ช่วงนี้หยุดยาวด้วยนะงานรวมถึงฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าเราจะมีผลงานอะไรต่อๆไปอีก ในปีนี้หรือปีหน้าเลยครับผมอะเริ่มที่น้องพีคเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากที่มาให้กำลังใจพวกเราวันนี้เป็นสองไม้สามไม้ไปเลย ครับผมขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาสนับสนุนกันเนาะแล้วมันก็มามาเชียร์กันเออขอบคุณมากครับ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะ enjoy กับหนังเรื่องนี้นะครับ ยังไงก็เอิ่มมีพี่บอกพี่ครับมีพ้องมีน้องบอกน้องนะครับผมเชิญชวนทุกๆคนมาสนับสนุนนะครับ SLYTHโปรเจกต์ล่าด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับผลงานของพีคปีหน้า ก็หลายเรื่องเลยครับ รอติดตามได้
สุดยอด สุดยอด
อันนี้โปรโมทหรืออวดครับ
ครับ
เราติดตามกันได้
ติดตามติดตามติดตามครับ
ครับผมอุ้ย ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าคูเปอร์ครับ
ครับก็ฝาก SLYTHโปรเจกต์ล่าด้วยนะครับ หนังแนวใหม่ แบบใหม่ของไทยนะครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญและก้าวสำคัญของภาพยนตร์หนังไทยดีกว่านะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ SLYTHโปรเจกต์ล่าแล้วก็เดี๋ยว ปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรในแบบที่ ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นในแบบนี้
อุ้ย
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า ช่วงไหนอะช่วงไหนอะ
ปีหน้าปีหน้ายังบอกยังบอกไม่ได้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มครับ
ปีหน้าแบบ อุ้ยทำอะไรในแบบที่คูเปอร์ไม่เคยทำมาก่อน
อาจจะเคยทำแต่ว่าน่าจะทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น
เอาละเออ ต้องรอติดตาม
บอยแบนด์บอยแบนด์
บอยแบนด์เหรอ
คือการนอนหลับและไลฟ์24 ชั่วโมง
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
เราไม่ใช่มีแพนด้า
เออ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ไม่เอาบอยแบนด์แล้วเหรอคูเปอร์
พี่แบงค์นะครับ พี่แบงค์เป็นบอยแบนด์นะครับ นี่ใครเผื่อใครจะจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ บอยแบนด์จากโชว์มิวสิกนะครับ
วงอะไร ทุกคนเงียบ เธอก็ไปมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนรู้
ไม่รู้จักด้วยโอ้โห
มีคนรู้จำได้ อ่ะปอยครับ
อ่าสุดท้ายดีกว่าปอยครับ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากภาพยนตร์เรื่องสลิธโปรเจกต์ล่าของพวกเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของทุกๆท่านด้วยนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริง ๆ นะครับ ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สำหรับภาพผลสำหรับผลงานส่วนตัวของปอยนะครับ ก็ยังไงก็ให้ทุกคนฝากติดตามใน IG ปอยนะครับเดี๋ยวจะมีคอยอัปเดตเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆครับ
เย
ขอบคุณครั้
ครับผมแล้ววันนี้นะครับขอบคุณสามหนุ่มมากๆ
บ
ขอบคุณมากนะครับ
และขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับ SLYTHโปรเจกต์ล่าครับผมขอเสียงปรบมือด้ว
เจอกันใหม่ครับ กลับบ้านดีๆนะกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
ย ขอบคุณมากครับ
In case ไม่ได้เจอกันสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ